ฮะ
เอ้าพี่จริงเหรอพี่
อะไรนะ
ผมประชด
เอาเหรอดูว่าพูดจริงนะครับพร้อมยังพร้อมยัง
ครับ พร้อมครับพี่ครับ
น้องน้ำปั่นพร้อมจะฟังผลสำรวจหรือยังครับ
ผลว่าไง
นะครับ ไปดูผลกันครับคุณผู้ชมไป
ชอบแจ็คค่ะ
ชอบแจ็คตรงไหนครับ
เขาตลกดีอ่ะพี่เขากวนตีนอ่ะ
โอ้
ชอบน้องอาไทย
อาไทยแล้วกัน
เพราะอะไรฮะ
อยากมีแฟนเด็กค่ะ
ชอบแจ็คค่ะ
ชอบแจ็คชอบขนาดนี้ให้เป็นแฟนเอาไหม
เอาค่ะ เอาแน่นอนค่ะ ชอบอาไทยค่ะ
เพราะอะไรอะครับ
ก็น้องเขาน่ารักดีค่ะ
ถ้าอาไทยมาขอเป็นแฟนเนี่ย เราจะว่ายังไงครับ
โอ้ยเลี้ยงต้อยเลยแล้วกันค่ะ
ชอบแจ็คค่ะ
ทำไมอะครับ
เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เวลาเขาพูดมัน entertain คนแล้วแบบสนุกตามเขาได้ไงค่ะ
ให้เป็นแฟนเอาไหม
คิดก่อนต้องรู้จักกันก่อนนะแต่ว่าก็น่าสนนะดูอย่างเขาแล้วถ้าอยู่ด้วยน่าจะอารมณ์ดีค่ะ
ชอบอาไทย
ชอบอาไทยค่ะ
ชอบแจ็ค
ชอบอาไทยค่ะ
แจ็ค
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงชอบแจ็คอ่ะ
แจ็คหล่อกว่า
คือจริงๆแล้วมันดูที่เงินใช่ไหมคืออาไทยก็ดูแบบรวยกว่าป้าพี่แจ็คดูงานน้อยๆแล้วก็ต้องเลือกอาไทย
พี่แจ็คงานน้อยกว่าอาไทยใช่ไหม
ก็พี่แจ็คดู drop ๆลงไปค่ะพี่แจ็คต้องแบบ develop ตัวเองขึ้นมานิดนึงจริงๆน้องว่าอย่างนั้น
ชอบน้องอาไทยค่ะ เพราะว่าน้องเขาแบบแก้มเยอะ น่ารัก น่าหยิกยังเด็กด้วย พี่แจ็คแก่เกินไปแล้วนะ
อาไทย
ทำไมอ่ะ
ตลกดี
ไม่ตลกเหรอ
เราแบบว่าอาไทยแบบน่ารักเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแจ็คล่ะครับ
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบ
ถ้าปัจจุบันนี้มีคนมาขอเป็นแฟนเอาใครครับ
เอาน้องอาไทยละกันเพราะว่าชอบน้องอาไทย
ระหว่างแจ็คกับอาไทยชอบใครมากกว่ากันครับ
หนูไม่ชอบทั้งคู่อะค่ะ ชอบโกติมากกว่า ชอบ
โกติมากกว่า เอาละครับ ถึงผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งคนที่ทีมงานบอกนะครับว่า เธอนั้นเดินมาขอพูดถึงแจ็คเอง จริงๆ เธอจะพูดอะไรกับแจ็คนั้นตั้งใจฟังให้ดีนะครับคุณไป
โอ้ยเอาจริงๆก็ชอบแจ็คอะค่ะ ไม่รู้แต่ชอบคนละแบบมากกว่าหนูว่า
เพราะอะไรถึงชอบแจ็คครับ
สมมตินะคะนะถ้าเกิดหนูเลือกอาไทยใช่ไหมคะก็เฉยๆแต่ถ้าเกิดหนูเลือกแจ็คแจ็คกับหนู แต่งงานกันก็ได้ลูกมาเป็นอาไทยอะค่ะพี่มันก็หน้าตาก็ไม่พ้นอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอยากฝากอะไรถึงแจ็คไหมครับ
ก็โอ้โหรักนะแต่ไม่แสดงออก
อ๋อขอบคุณครับผม
เอาละครับ ก็เป็นคนซึ่งชื่นชอบคุณเยอะมากเลยนะ
ครับผม
เยอะมากตกลงผลสำรวจอาไทยชนะครับคุณผู้ชมครับ
สุดยอดครับผม เออ
ไม่ต้องเครียดนะแจ็คนะเด็กอายุ 12อ่ะนะ
ไม่เพราะว่าน้องเขาน่ารักจริงครับผมใช่ครับผม
แล้วเราไม่รู้ทีมงานเซ็ตหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
ฟังจากเสียงแล้วอาจจะให้เขาตอบเป็นอาไทยก็ได้ใครจะไปรู้ว่าดูกันขำๆนะครับ
ครับ
น้องน้ำปั่นคะ เบื่อหรือยัง
โอ้
งั้นพักเลยดีกว่านะครับเอาละครับให้น้องน้ำปั่นพักก่อนดีกว่าช่วงหน้าอยากให้เจอผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมหมูไอแวร์นักออกแบบแว่นตาชาวไทยที่เซเลบทั่วโลกคลั่งไคล้เลดี้กาก้าก็ใส่แว่นของเธอนี่
แพนเค้กพี่แพนเค้ก
แพนเค้กแล้วโอ้ยปันปิงปิง
ได้
โอ้ยเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราจะได้เจอตัวจริงนะครับของผู้หญิงที่ทำให้แว่นตาไทยดังไปทั่วโลกหรือว่าตอนนี้ดาราหันมาใส่แว่นแนวนี้กันมากขึ้นนะครับพักกันแป๊บนึงครับ
ครับผม
คุณผู้ชมพรุ่งนี้พบกับคู่รักทะเลหวานนะครับเขาใช้คำนี้เลยนะคู่รักทะเลหวานภูริแอนที่ควงกันมากับเพื่อนซีคุณพิมพิมดานะครับที่จะมาอัปเดตกันถึงเรื่องความรักและงานแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับเอาล่ะมาถึงช่วงนี้ครับมาพูดคุยกับนักออกแบบแว่นตาที่บรรดาเซเลบจากทั่วโลกกำลังคลั่งไคล้กันนะครับต้องขอบอกว่าผมได้ยินชื่อของเนยคนนี้เนี่ยมาสักพักหนึ่งเลยล่ะ
ครับผม
นะครับแล้วเพิ่งรู้ MOO เนี่ยตอนเห็นแบรนด์ที่เมืองนอกเป็นใครนึกว่าเป็นชาวอังกฤษหรือเปล่า
ใช่
ครับหรือว่าชาวอเมริกันมูปรากฏว่ามันก็คือหมูนะเป็นนักเรียนไทยตอนนั้นเขาไปเรียนแล้วทำ thesis เกี่ยวกับเรื่องแว่นเนี่ยแหละในการออกแบบปรากฏว่าคนต่างชาติชอบมากเพราะมันเก๋ไง
ครับผม
ใช้คำว่าแว่นเก๋แล้วกัน
แว่นเก๋มาก
นะครับทำเองกับมือเป็น handmade ปรากฏว่าแว่นของเธอเนี่ยชื่อเสียงเธอเนี่ยกระจายไปทั่วโลกขนาดเลดี้กาก้าเนี่ยก็ใส่
ใช่
นะครับไม่ใช่เลดี้กาก้ายังมีเซเลบอีกหลายคนเยอะมากนะครับจริงๆก็เป็นศิลปินดาราจากทั่วโลกเนี่ยของไทยแพนเค้กก็เริ่มมาใส่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับปันปิงปิงใช่ไหมเนี่ย
ปิงปิงครับผม
มีใครอีกอ่ะ Will I Am เชอร์โรโครนะครับ โลล่านะฮะ นักแสดงชื่อดังของฝรั่งเศส
ครับ
นะครับแล้วก็ มีใครอีกนะนี่คน
ชื่อดังของไทยเลยครับ
โอ้ยพิธีกรชื่อดังของไทยก็ใส่ครับ
ใส่ครับผม
in trend สุดๆนะครับขอต้อนรับคุณหมูไอแวร์ครับอรุณสวัสดิ์ครับหมูครับ
พี่หมูครับ
จริงๆก่อนหน้านี้ไม่ได้ชื่อหมูไอแวร์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ชื่อหมูแหละแล้วทำไมเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าหมูไอแวร์
เหมือนกับเวลาเพราะว่าที่จริงแบรนด์หมูชื่อหมูเปียสมบัติกุลชื่อกับนามสกุลแต่มันยาวมากค่ะแล้วเวลาคนแบบเขาเขียนใน article จะเป็นหมูไอแวร์แบบ eyewear ของหมูอะไรเงี้ยก็เลยเป็นสั้นๆ
นี่ให้ดูนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเวลาที่เราเห็นกล่องของเธอเนี่ยวางขายตามสถานที่ต่างๆเนี่ยมันจะเขียนว่าหมูแล้วก็นามสกุลเบียสบัติกุลนะครับเบียสมบัติกุลโทษทีนะครับอย่างนี้เลยแต่ชาวต่างชาติจะรู้จักว่าหมู
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรหมูหรือหมู
เขาก็เรียกมู
หมู
นะครับ
เลดี้กาก้าเรียกคุณว่าอะไรหมู
หมู
อะไรนะ
น่าจะเรียกประมาณนี้ครับหมูหรืออะไร
ค่อยๆนะแพงนะ
ราคาเท่าไหร่พี่
อ๋อเป็นแสนนะคุณ
ฮะ จริงเหรอ
แล้วแต่รุ่นแล้วแต่รุ่น
อ๋อ
มันคือแต่ละอันนี่จะไม่เหมือนกันด้วยถูกไหมครับ
โอ้
ไม่เหมือนกันว่าใช้แว่นวินเทจค่ะ
เหลือ 100 กว่าบาทเลยพอผมใส่
ครับ ดูเก๋ดิอย่าเพิ่งถอดอย่าเพิ่งถอดนี่ต้องขอบอกว่าเทคนิคในการทำแว่นของหมูเนี่ยเขาจะนำเอาแว่นที่เหมือนกับ
เก๋ ครับ
คนเคยมีโอกาสใช้แล้วใช้คำว่าอะไรดี
ไม่ที่จริงเป็นเหมือนกับวินเทจแว่นวินเทจอาจจะเป็นมาจากแบบ dead stock อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่แต่ไม่ dead stock ก็คือยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใส่แต่เป็นก็ยังเป็น
ครับ
แว่นวินเทจอยู่แล้วมาตกแต่ง
แล้วก็เอามาดัดแปลง
กับ porcelain ใช่ค่ะ
ตกแต่ง นะครับใส่ porcelain เข้าไปแบบนี้
โอ้โห
ก็ออกมาเป็นแนวนี่นะครับของหมู
อ่าเก๋อ่ะ
แต่จริงๆเนี่ยถ้าข้าพเจ้าใส่เนี่ยก็จะเป็นก็นี่
ครับผม อ่า
มันเป็น อย่างนี้เนี่ยมันเป็นยูนิเซ็กซ์หรือว่ามันเป็นยังไงฮะคือใส่ได้ทุกเพศ
ก็แล้วแต่แล้วเพราะคือของหมูไม่มีความจำกัดว่าต้องเป็นเพศไหนคืออยากใครอยากใส่ก็ใส่ได้
นะครับ
โอ้สุดยอดครับ
อันนี้ดังระดับโลกเลย
ฮะ
ไหว้หรือยังครับ
โอ้สวัสดีครับคุณพี่ครับผม
นะครับมาแหละฮะล่าสุดนี่เพิ่งออกนะคุณหมูเองเนี่ยนำเอาแนวของตัวเองเนี่ยไปออกแบบลายให้กับมอไซค์
ฮะ
จริงๆนะครับไปดูภาพนี้ถ้าเกิดไม่เชื่อนะครับคุณผู้ชมครับนี่
จริงครับ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะมีการออกแบบ นี่เห็นคันนี้ไหม เธอใช้แรงบันดาลใจนะครับนะจากการออกแบบของเธอเนี่ยมาออกแบบให้กับเวสป้าเห็นไหม
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม
ปกติแล้วเวสป้านี่ก็แนวอยู่แล้ว
ใช่
นะครับแต่ต้องขอบอกว่าเมื่อคุณหมูและก็ดีไซเนอร์อีกหลายหลายคนเนี่ยมารวมตัวกันเนี่ยนี่คือภาพที่คุณเห็นนะครับ
ครับ
นะฮะสุดยอดจริงๆนะครับงานในวันนั้นจำได้เลยผมได้มีโอกาสไปร่วมด้วยช่วงนี้กำลังบ้าคลั่งมากเวสป้านะครับ
อ่า ครับแวนบอยสกอยเกิร์ล
แบบแนวสุดๆเพราะอะไรฮะเพราะว่าเรามีแก๊งใหม่ชื่อว่าแก๊ง
แฟนฉันครับผมเออ
แต่เรายังจะไม่บอกคุณผู้ชมว่าแก๊งแฟนฉันจะมาเจอคุณผู้ชมเมื่อไหร่นะหน้าจอทีวีหรือว่าในโรงภาพยนตร์ต้องติดตามนะครับ
ใช่ครับผม ครับผม
นะฮะเช้าวันนี้เราต้องขอต้อนรับแขกรับเชิญอีก2ท่านซึ่งได้มีโอกาสไปร่วมงานนี้ด้วยกับเรานะครับขอต้อนรับคุณใหม่พรณดาและก็คุณปลาเข็มอิสระนะครับอรุณสวัสดิ์ครับคุณใหม่
ครับสวัสดีครับคุณใหม่ครับคุณเข็มครับ
สบายดีนะครับปลาเข็ม
สบายดีค่ะ
นะครับนี่เจ้าแม่เวสป้า
จริงเหรอครับการออกแบบไหมฮะ
ไม่สกอยเลยเห็นไหม
อ๋อ
ผู้หญิงคนนี้นะต้องขอบอกว่าผมทึ่งมาก
ครับ
ไปเที่ยวเมืองนอกแล้วเราชอบเวสป้าใช่ไหมดูในหนังอย่างเงี้ยปรากฏว่าเมืองไทยไม่มีผู้นำเข้าเวสป้าคนคนนี้กลับมาเมืองไทยท่านจะเอาเวสป้าเข้ามาเมืองไทย
อ่าอ่า อ่า
ทำมากี่ปีแล้วใหม่
ขึ้นปีที่3ค่ะ
ปีที่3
ใช่คนเรียกหลายคนแล้วเจ้าแม่สกอยน่ากลัวมาก
สกอยไฮโซไงสกอยไฮโซ
เลิกทำอย่างอื่นเลย
ใช่ครับ
มาเอาใจใส่เวสป้าอย่างเดียวนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณหมูทำไมถึงไม่ใช่ทำไม
อ่า
ตั้งแต่คุณใหม่ติดต่อไปใช่ไหมครับอยากร่วมงานกับเขาเลยใช่ไหมเพราะอะไร
ใช่เพราะว่ามันเป็น good cause ค่ะคือว่ามันคือรายได้เนี่ยจะเอาไปทำหมวกกันน็อกให้เด็ก
ครับ
อืม
เพราะว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตจากการไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยทุกวัน
ครับ ครับ
ก็คือมันเป็น
อ๋อ
charity อะค่ะ
เล่าให้นิดหนึ่งนะครับมีคุณหมูนะครับมีปลาเข็มมีพี่หมูสว่ามีหลายคนมาออกแบบ
ครับ
นะครับเวสป้าให้ใหม่บอกดีกว่าว่า โครงการที่จะทำเพื่ออะไรนะครับ
ก็คือจริงๆอะค่ะเราโครงการนี้เราทำเพราะว่าเราต้องการที่จะช่วยเด็กที่ ขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะที่ไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยเราก็เลยคิดขึ้นมาว่าเราอยากที่จะ
ครับ
ผลิตหมวกกันน็อกเด็กเนี่ยขึ้นมาเราก็เลยคิดโครงการขึ้นมาร่วมกับดีไซเนอร์หลายๆท่านทำรถขึ้นมาเพื่อประมูลอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับแล้วถามจริงนะครับพี่รถพวกนี้ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับขี่ได้จริงๆใช่ไหมฮะ
ขี่ได้เนอะ
ขี่ได้ค่ะขี่ได้เพราะว่าก็คือทุกคันที่ใช้ก็คือ
ขี่ได้ ขี่ได้
เป็นรถเวสป้าจริงๆก็คือแค่ตกแต่งแบบว่าพิเศษขึ้นมาหน่อย
อ่า
แต่ยังสตาร์
มีแค่คันเดียวในประเทศไทย
อ๋อ
ทแล้วขับได้
แต่ละดีไซน์
ขับได้อยู่
แล้วถ้าผมอยากได้สักคันนี้ต้องทำไงฮะ
คุณก็ขึ้นไป
ก็ต้องไปกดประมูล
ก็ไปลองขี่ดูสิครับ
ไปลองผมลองขอโพสท่านิดนึงนะครับผม
อันนี้ของปลาเข็มป่ะ
อันนี้ของปลาเข็ม
อันนี้ของ
นี่
อัน
ปลาเข็ม
ใครออกแบบครับ
นี้ของเข็มค่ะ
อะไรนะครับอันนี้พี่เข็มออกแบบ
อ๋อพี่เข็มบอกโอ้สุดยอดมาก
เอางี้ดีกว่ามอเตอร์ไซค์ทุกคันเวสป้าทุกคันเนี่ยคุณสามารถไปประมูลได้
นี่
ใช่ค่ะใช่
นะครับผ่านทางออนไลน์นะครับเข้าไปที่ vespa.co.th หรือเข้าไปดูได้ในหน้า Facebook นะครับ facebook.com/vespathailand นั่นเองให้เวลากี่วันครับถึงจะปิดการประมูล
ตอนนี้ค่ะถึงวันที่30 กันยา
ครับ
ก็ทุกท่านเข้าไปได้เข้าไปใน Facebook ปุ๊บก็จะมีไอคอนที่เป็นลักษณะว่าเป็นเขียนว่าแอปพลิเคชันสำหรับ auction ตัวนี้ค่ะซึ่งเราก็กับดีไซเนอร์ตั้งใจทำจริงๆรถพวกนี้
ครับ นะครับเข้าไปประมูลกันเยอะๆคุณอยากได้ไหมคันนี้
อยากได้ครับผม
ไปประมูลสิครับ
เดี๋ยวอันนี้ต้องประมูลเหรอพี่
ต้องประมูล
ประมูล
เก็บไว้
ค่ะ
ที่เห็น
ก่อนแล้วกัน <laughs> เงินผมไม่พอ
นี่อีกวันหนึ่งเนี่ยเราไปร่วมแก๊งกันเนี่ยวันนี้เขาจริงจังมาก
ครับ ได้ครับ จริงจังมากครับผมจัด
รักเวสป้ามากสีไหนนะ
สีส้มครับพี่
ได้ข่าวค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยว
work
เดี๋ยวจัด
จัดให้เดี๋ยวจัด
ได้
ให้
ให้เดี๋ยวจัดให้นะครับ
ครับผม <laughs> โอเคครับ
เอาละครับเช้าวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณหมูนะครับคุณใหม่แล้วก็ปลาเข็มมากนะครับที่แวะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับโครงการนี้ในเช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปซิ่งกันต่อนะฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณผู้ชมพักกันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการครับ นะครับคุณสามารถเข้าไปประมูลเวสป้าเก๋ๆที่คุณชอบได้อะไรได้ก็จะมอบให้กับ
เราผลิตหมวกกันน็อกแล้วมอบให้เด็กทั่วประเทศค่ะ
นะครับอย่าลืมนะครับ vespa.co.th หรือเข้าไปที่คลิกที่หน้า Facebook ก็ได้นะครับ facebook.com/vespathailand นะวันนี้เราต้องขอขอบคุณแขกทุกคนที่มาร่วมรายการกับเราเบลชัยนดอนะครับน้องน้ำปั่นนะครับขอบคุณแม่ปัด แหมนี่ดูอนาคตไปไกลแน่นอนคุณผู้ชมนะครับรวมไปถึงนะคุณหมูไอแวร์นะครับคุณใหม่พรณดาเจ้าแม่เวสป้านะครับและปลาเข็มอิสระที่แวะมาที่รายการของเราในเช้าวันนี้คุณแจ็คเอาแน่ๆใช่ไหม
ผมขออนุญาตครับบอสขอไปขับโชว์สาวๆที่มอรังสิตนิดนึง
ครับ
ไปโปรโมท แว่นด้วยใส่แว่นไปด้วย
แว่นของใคร
แว่นของนี่ครับพี่คุณหมูครับผม
คุณ
คุณหมูไฮแวร์
ไอแวร์ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ 7:30 น.วันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ